ก็เดี๋ยวมอบเวทีตรงนี้ให้กับน้องทั้งสองคนกับน้องอนาแล้วก็อัญชันด้วย
โอเคนะครับขอเสียงปรบมืออีกหนึ่งครั้งจะมาโชว์อะไรครับ
นะครับวันนี้ ก็เชิญตบมือด้วยนะครับก็จะเป็นเพลงตอนนี้กำลังมาแรงเลย
เพลงอะไรครับ
นะครับของหญิงลี นะครับขอใจแลกเบอร์โทรแล้วก็หญิงหลั่นล้านั่นเองนะครับ
โอเคนะครับ สองเพลงเลยเหรอ
สองเพลง
โอ้โหนะครับ
นะฮะเดี๋ยวเรามอบเวทีตรงนี้ให้กับน้องอนาแล้วก็น้องอัญชันด้วยครับเอาเลย
เต็มที่เลยนะ
ไม่กี่เราเคยเจอ เธอทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ ยังเคยพูดกันเธอน่ารักแค่ไหน จะได้มากไปก็ไม่มี ง่ายๆ ก็เธอแค่ขอ ฉันฉันคงมาดูใช่ไหม ฉันคงมาขอเบอร์โทรเขาทางเดียวเอ๋ยอยากให้มันไหมที่เธอได้ดี เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแต่ว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรักษา หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร ใจคงถ่ายอยู่หากเธอก็ฉันคงมีมือดีส่งไป รักแต่ของฉันไม่รู้มีเมื่อไร เอาใจแลกใจยังมีไว้ก่อนและดี เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแต่ว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า เฮ้เฮ้ ท่านกำลังเข้าสู่บริการรักษา หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร เบอร์โทรอื่นก็ได้ยินเสียงรอสายแต่ ว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะท่านกำลังเข้าสู่บริการรักษา หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร เบอร์โทรอื่นก็ได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า เฮ้เฮ้เฮ้ท่านกำลังเข้าสู่บริการรักษา หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอและเบอร์โทร โอ้ย ขอบคุณค่ะ
โอ้โหร้องสมัยหลุดเลยนี่เดี๋ยวต้องโดนทำโทษนะครับ น้องอันนาคนไหนครับ อันนาเนี่ยอันนานะครับเป็นคนร้องนะครับแต่มีคอรัสนะครับชื่อ อัญชันนะครับ ไม่รู้ว่านะครับร้องมานะครับเสียงผิดคีย์แต่น้องของเราคนนี้นะครับไม่ยอมเลยนะครับสติมาแบบเต็มที่เลยนะครับไม่สนใจใครจะมาเสียงไหนฉันไม่สนนะครับเธอร้องเธอได้นะครับ พอน้องอันนาร้องเพลงปุ๊บใช่ไหมเพลงนี้คนมาเต็มเลยนะครับ จะขอบคุณท่านผู้ชมยังไงดีอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
นิดเดียวเข้าใจไหม เข้าใจเนาะสั้นๆง่ายๆเข้าใจนะครับขอบคุณค่ะนะครับเดี๋ยว ที่พูดนี่เพราะอะไรรู้ป่ะ รู้ไหมครับคุณผู้หญิงรู้ไหมครับ ฮะ อัญชันโอ้ยไม่คุยกับอัญชันอัญชันค่ะนี่เลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวอัญชันลองร้องเพลงเมื่อกี้เนี้ยท่อนฮุกนิดหนึ่งได้ไหมครับอ่ะ 3 4ท่านนะ
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแต่ว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
ต่ออีกหน่อยท่านอะไรครับ ท่าน
กำลังเข้าสู่ในการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา
ถ้าหากินเขาใช้ได้เลยใช่ป่ะ อันนา โอเคยังเพลงที่สองหายเหนื่อยยัง อันนาหายเหนื่อยยัง อันนี้อันนาเหรออัญชันหายเหนื่อยยัง ยังอีก อันนาหายเหนื่อยยัง หายแล้วนะครับเดี๋ยวฟังน้อง อันนานะครับร้องเพลงต่อเลยนะครับเพลงที่สองนะครับให้น้องก็พักแป๊บหนึ่งตอนที่ขึ้นมาขัดที่ขึ้นมาพูดให้น้องเขาหยุดนะครับเพราะว่าน้องหายใจทางเหงือกนะครับหายใจไม่ทันเมื่อกี้นี้นะครับเพลงเร็วมากนะครับแต่น้องอีกคนนึงนี่แอบหายใจเฮิกเฮิกเลยใช่ไหมแล้วก็ทำให้พี่เขา จะเขวแต่พี่ไม่เขวเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวฟังเพลงต่อไปชื่อเพลงอะไรครับ
ผู้หญิงลั้ลลาค่ะ
โอเคอ่ะขอเสียงปรบมือนะครับ
อยู่คนเดียวไม่เหงาเปลี่ยวหัวใจคิดว่าจะไปไหนดีวะโทรหาเพื่อนไปเที่ยวกันดีกว่าไปลันลาตามประสาคนโสดหนุ่มคนไหนจ้องจะขอเบอร์เราเพิ่งเจอไม่ให้เบอร์อย่าโกรธเล่นตัวก่อนอย่างอนนะขอโทษเดี๋ยวให้หมดทุกเบอร์เลยค่ะ ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงรักดูแต่ฉันผู้หญิงลันลา ฉันไม่ชอบความขี้เหงาจะชอบคุยชอบเมาเที่ยวให้ใจเริงรา อยู่กันบ้างเป็นบางเวลา อิสระแบบผู้หญิงลันลา ถึงไม่เลิศไม่สวยปานางฟ้า ถึงเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาแต่น้องจะพาายไปขึ้นสวรรค์ เต้นให้ฮาโนราตีนี้หน้าเวทีและถึงไงถึงกันใครว่าแน่มาเต้นแข่งกับฉันคนคออ่อนก็ถอยไปแล้วกันขอหนึ่งวัน ขอให้ฉันลันลา ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงเลิศหรูแต่ฉันเป็นหญิงลันลา ฉันไม่ชอบความงี่เง่าฉันชอบคุยชอบเมาเที่ยวให้ใจเริงรา คุยกันบ้างและเป็นบางเวลา อิสระแบบผู้หญิงลันลา ถึงไม่เลิศไม่สวยปานางฟ้า ถึงเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาแต่น้องจะพา อายไปขึ้นสวรรค์ เต้นให้ฮาโนราตีนี้หน้าเวทีและถึงไหนถึงกันใครว่าแน่มาเต้นแข่งกับฉันคนคออ่อนก็ถอยไปแล้วกัน ขอหนึ่งวัน ขอให้ฉันลันลา ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงรักหนูแต่ฉันเป็นหญิงลันลา ฉันไม่ชอบเขาตีเงาฉันชอบคุยชอบเมาเที่ยวให้ใจเริงรา คุยกันบ้างและเป็นบางเวลา อิสระแบบผู้หญิงลันลา ถึงไม่เลิศไม่สวยปานางฟ้า ถึงไม่แค่ผู้หญิงธรรมดาแต่น้องจะพา อายไปขึ้นสวรรค์ พายขึ้นสวรรค์ ขอบคุณค่ะ
ยอดเยี่ยมมากนะครับเพลงเมื่อสักครู่เพลงลันลานะครับกำลังมาแรงเลยใช่ป่ะคุณแม่ก็ร้องได้ตลอดเลยนะครับทุกเพลงเลยนะครับใครเป็นคนสอนเพลงเนี้ย
คุณแม่ค่ะ
ว่าแล้วเชียวนะครับเพราะว่าแม่นะครับงับได้ทุกคำเลยนะครับแม่ไม่เท่าไหร่นะครับน้องคนเล็กอีกคนนึงครับงับแทบไม่ทันเลยนะครับเพลงนะครับท่อนไหนได้มาเธอก็เสียงสูงขึ้นมาเลยนะครับเดี๋ยวลองร้องให้ฟังหน่อยเพลงนี้นะครับท่อนเด็ดๆ
ฉันไม่ชอบภูเขายิ้ม
อ่ะอีกหน่อยอีกหน่อยอีกท่อนหนึ่งอีกท่อนหนึ่ง
ยังไม่ได้
ยังไม่ได้เห็นไหมล่ะเมื่อกี้ลิปซิงเอาทางนั้นเลยนะครับเห็นงับผิดงับถูกใช่ป่ะ อันนี้เอาท่อนแบบท่อนเด็ดๆเสียงเพียวๆเลยได้ไหมครับ เต้นเลยเต้นเลย
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงรัดรูแต่ฉันเป็นหญิงลันลา ฉันไม่ชอบความขี้เหงาฉันชอบคุยชอบเมาเที่ยวให้ใจเริงราดื่มกันบ้างนะเป็นบางเวลา อิสระแบบผู้หญิงลันลาถึงไม่เลิศไม่สวยปานางฟ้า ถึงเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดา แต่น้องจะพา อายไปขึ้นสวรรค์
อัญชัน สวรรค์อยู่ไหนครับ สวรรค์อยู่ไหน สวรรค์อยู่ตรงไหนครับ นู่นอยู่บนฟ้าเลยใช่ไหม เมื่อกี้เห็นพี่ร้องไงรอบนั้นชี้ใหญ่เลยนะครับขึ้นสวรรค์นะครับโอเคนะครับจะเสียงปรบมือนะครับให้น้องอัญชันแล้วก็อันนาด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับ
อย่าเพิ่งลงครับเดี๋ยวจะมีในส่วนของ
มอบรางวัลเลยใช่ไหมอ่ะโอเคนะครับ
รางวัลให้น้องๆด้วยขอเชิญพี่ต่างอีกหนึ่งรอบครับผม
ต้องถ่ายรูปเยอะๆนะครับอันนากับอัญชันเนี่ยขอบอกเลยว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยนะครับจะมาแทนปาวรีเลยนะครับเนี่ยนะครับนะ
นะครับ ใช่ครับผม อนาคตเนี่ยอาจจะไม่มีเวลานะครับน้องอาจจะงานเยอะ
ใช่
นะครับ
ตอนนี้จำหน้าไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวอายุ15 16นะครับอาจจะจำไม่ได้นะครับเพราะจะเปลี่ยนไปนะครับเหมือนกันปาวรีมาเข้าวงการปุ๊บหน้าเปลี่ยนถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ
น้องจะเข้าวงการปุ๊บหน้าเปลี่ยนเหมือนกันนะครับแน่นอน
โอเคขอเสียงตบมือให้กับน้องอนาแล้วก็น้องอัญชันอีกรอบหนึ่งครับ
ครับ
เดี๋ยวให้น้องอนาแล้วก็น้องอัญชันไปพักผ่อนด้านล่างด้วยเชิญเลยครับ
เนาะเด็กแบบนี้น่าสนับสนุนนะครับไปฝึกนะครับให้ดีนะครับโตมาเป็นเยาวชนที่ดีของประเทศชาติ
แม่ น่ารักมากครับ ใช่แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของกิจกรรมดีๆแบบนี้ขอบอกนะครับว่าเราจัดขึ้นเป็นครั้งที่5แล้วด้วย
ครับ ครับ ครั้งที่5